ปะเก็นนะครับ ฝาครอบวาล์วแล้วก็ชุดฝาครอบวาล์วผมสั่งซื้อมาจากศูนย์นิสสันนะครับ ราคาประมาณ 3,400 บาท ตัวนี้นะครับ ก็จะมีทั้งชุดเลยนะครับ ประกอบด้วยฝาครอบวาล์วตัวนี้ ฝาครอบวาล์วมีหน้าที่นะครับ ก็คือเป็นตัวปิดกันฝุ่นแล้วก็น้ำนะครับ ที่อยู่ระหว่าง ข้างบนนะครับ จะมีช่องเติมน้ำมันเครื่องตัวนี้เนี่ยอันนี้คือช่องเติมน้ำมันเครื่องสำหรับ Nissan Almera นะ มันเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติก แล้วก็ ตรงข้างล่างนะครับ ตรงนี้แหละจะมี O-ring นะครับ หรือปะเก็นตัวนี้ เป็นปะเก็นชนิดหนึ่งนะ เป็น O-ring เป็นยาง O-ring ตัวนี้แหละที่ ซึมที่รั่วบ่อยนะครับ ไม่ถึงกับรั่วหรอกเขาเรียกว่าซึมนะครับ มันจะซึมเข้า เพราะว่าน้ำมันเครื่องนะครับ พอเข้าไปหล่อลื่นแล้วก็ระบายความร้อนนะครับ มันจะขึ้นไปข้างบนด้วยนะ ข้างบนก็หล่อลื่นตั้งแต่ชาร์ปหรือเขาเรียกเพลาลูกเบี้ยวหรือเปล่า ผมจำไม่ค่อยได้เนาะชะล้างแล้วก็หล่อลื่นระบายความร้อนตั้งแต่ข้างบนแล้วก็ไหลลงมาข้างล่างนะครับ ตอนนี้แหละที่น้ำมันเครื่องมันจะซึมเข้านะครับ ตัวเนี้ย มัน คุณภาพผมว่ามันไม่ค่อยดีเลยนะนี่ผมดึงมาให้ดูแล้วเนี่ย มันก็ยามันก็ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สังเกตนะ อันนี้จะเป็นร่องนะครับ เห็นไหมมันเป็นร่อง ตัวเนี้ยก็ไป อยู่ระหว่างร่องนะครับ เนี่ย ที่มันซึมก็คือมันซึมผ่านตัวนี้แหละ แล้วยางแบบเนี้ยมันอ่อนมากพอเราประกอบนะมันจะบี้ ผมก็เลยไปศึกษาข้อมูลนะครับ มันจะมี อู่นะครับสำหรับ ซ่อมรถยนต์เขาขายตัวนี้มา โอลิงนะครับ เป็นยาง เนี่ยเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู มีอยู่6เส้นเนี่ย ราคา 2,500 บาทแพงมาก ใส่ได้พอดีเลยเห็นไหม คือมันจะมีลักษณะของเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้คือยางที่ผมซื้อมาเองราคา 2,500 บาท จริงๆฝาครอบวาล์วไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่การถอดต้องถอดอย่างระมัดระวังเพราะเป็นพลาสติก เนี่ยพลาสติกก็ ไม่หนาแล้วก็ไม่บางเกินไป แต่ว่าถ้าถอดไม่ดีก็คือตรงนี้อาจจะแตกหรือบิ่นนะครับปะเก็นตัวนี้ก็ต้องทาขูดแล้วมาทาใหม่แน่นอนนะครับปะเก็นกาวตัวเนี้ย แต่ส่วนตรงเนี้ย ยางโอลิงตัวเนี้ย ซื้อมาเพิ่ม คิดว่าน่าจะคุณภาพดีกว่าของศูนย์เพราะว่าเนี่ยเนื้อยางก็หนากว่าแล้วก็ ดูนะครับอันเนี้ย ของศูนย์เนี่ยทำไมเขาทำแบบนี้ล่ะครับผมไม่แน่ใจว่า มันจะดีพอหรือเปล่าเพราะว่าใช้ไปใช้มาระยะยาวอาจจะเสียอีกนะครับว่า มันไม่มีบ่า บ่าก็คือตรงนี้ครับตรงร่องตรงนี้ครับ ที่ยื่นออกมาระหว่างโอลิง สังเกตเห็นไหม เนี่ยตรงนี้ตรงขอบตรงนี้ มันจะช่วยปิดนะครับสนิทเลยปิดตรง นี่ครับ รอยต่อ ร่องตรงนี้ได้อย่างสนิทโอเคเดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งยังไงนะครับตรงนี้นะครับก็เรียกว่าฝาครอบวาล์วนะมันเป็นพลาสติกนะครับคอยจุดระเบิดเนาะมันจะมีปลั๊กด้วย มันจะมี3หัวนะครับ น้ำมันเครื่องยังอันนั้นอยู่เนาะ
มันจะขูดอันนี้ที่ใช้เวลาหน่อยนะพี่
ให้มันจบไปเลย จะได้ไม่ต้อง นั้นใหม่
พี่ขี่รถที่เปิดแต่ลมนอกเข้าเหรอครับ